โอ้
ฮัลโหลได้ยินบ่น้อ
ครับกราบนมัสการครับผม
ขอเจริญพร
ครับ
โอ้เป็นไงอ่านไลน์อยู่บ่
<coughs> เพิ่งจะได้อ่านนี่แหละครับ
อัดหวยใหญ่หวยไทยเลยเนาะอัดเลยเนาะหวยไทยอัดเลยเนาะแม่นบ่
ครับ
ค่ะขอสวัสดีขอเจริญพรและกา ญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่ฟังรายการของพ่อเฮงเด้อท่านบ่เว้ารายการพ่อเฮงขัดโทรมาหลายหลาย อยากให้ไปออกอากาศก็เลยว่าหวยบ่ค่อยเข้าก็บ่อยาก รบกวนดอกให้เพิ่นเอาครูบาอาจารย์ผู้ใดหวยออกแน่ซั่นดอก เพิ่นก็ยังอยากฟังคือเก่าล่ะทุกญาติโยมเนาะ
ครับ
จังซี่เด้อได้หวยบ่ต้องพูดถึงว่าหวยลาวดอกว่าหวยไทยเลยเนาะวันที่16กุมภาพันธ์ ได้ไป
16 กุมภาพันธ์
ขึ้นไปดอย คือว่าธุดงค์ไปในเขานะเขาแม่สอดนะแต่ว่าบ่ได้ไปหาปู่แม่สอดไปทางอื่นแล้วก็ไปเลยแล้วไปนอนอยู่หม่องน่ะหม่องเคยไปหม่องอัน หลัง เขื่อนภูมิพลอำเภอ สามเงาจังหวัดตากนะเขื่อนหลังเขื่อนน่ะที่เคย ไปช่วงก่อนนั้น หนาวๆพระเพิ่นนอนมรณภาพนะทั้งสองคนน่ะเนาะ
ครับ
ก็เลยไปนั่งอธิษฐานทั้งพระทั้งหมดไปทั้งหมด9รูปนะ9รูปไปนำกันไปนอนอยู่คืนหนึ่ง คืนสองก็ยังนอนอยากได้ของดีนะก็เลยเอิ้นพอดี พระที่ไปนำกันเพิ่นว่าจังซี่เขาฝันว่าเพิ่นสิเขียนให้ได้โยนใส่ตักดอกพะนะ สิเขียนให้โยนใส่ตักดอกเขียนใส่ใบไม้ให้ดอก
อืม
บอกว่า ทางโศกทางลาภโศกหรือว่าบอกง่ายว่าหวยละเลขละเนาะวันที่16กุมภาพันธ์เนาะ
ครับ
พอดีอยู่ดีๆกับพระเพิ่นก็นอนหลับๆอยู่ล่ะนะ เพิ่นเลยลุกมานั่งคุยกันอยู่ห่างกันประมาณ2 เมตรนี่ล่ะคุยกันสูบบุหรี่ไปตามประสานั่งสนทนากัน เป็นใบไม้ปลิวลงมาแม่นพอแห้งปลิวลงมาหาตักเพิ่นบ่แม่นลงหาปูปราสาทเด้
ครับ
ลงหาตักของพระผู้ไปนำกันน่ะ เป็นเลขแล้วก็คนหนึ่งเลข แล้ววันนี้เอ้ามันคือมีสองตัวคือคะแนนจริงกับมาหา มาทางนี้เลยเด้เลยวางสิแหละปลิวมาคือกันแต่ว่าคนละตัวเลข
อ๋อ
อยู่ภูเขาลูกนี้เฮาออกจาก
อ๋อ
นั่นละอยู่หลังพี่น้องก็เคยเข้าไปหลังเขื่อนภูมิพลแหม นะ
ปลิวลงสามใบเลยบ่ครับปู่
มันเป็น เลข ตกสามใบใบละตัวใบละตัวนะ
อ๋อ
กะใบละตัวเลยใบที่หนึ่งตัวละมามันเป็นเลข3ใช่หน้าตักของพระองค์นั้นเลยอ่ะ
ใบที่หนึ่ง
เป็นเลข3อีกคนตัวว่าเป็นเลข4
เป็นเลขสาม
แต่ว่าสำหรับ ผู้ประสาทได้เป็นเลข8นะแต่อยู่คนละมองนี่ปิวลงมาจากทั้งพุ่นแม่ทั้งต้นไม้พุ่นแม่งามงาม เป็นเลข3เลข4แล้วก็มาถึงผู้ประสาทเป็นเลข8ตีใส่กันเอานะบัดนี้ก็เลยไปนอน
อืม
ผู้เพิ่นเป็นหัวหน้าหมู่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นก็40กว่าพรรษาแล้ว
ครับ
เกือบ47 48พรรษาแล้วเพิ่นไปนำกันนะคนนั้นเพิ่นเป็นหัวหน้าหมู่ ก็เลยฝันวางสิ ฝันว่ามีสองคน ตายายมาบอกเลข บอกโยมไปเด้
อืม
อซื้อ506กับ63เด้อพะนะ
506กับ 63
บอก แมนมาบอกผู้อื่นนี่อีกก็ไอ้คนที่นอนไปนำกันน่ะ ตั้งเป้าไปครั้งนี้ก็หมายความว่าสิไปยามหรือว่าผู้เพิ่นมรณภาพไปนะ มันครบเป็นเดือนแล้วก็เลยไปหาเพิ่นไปนั่งไปนอนอยู่หั่นล่ะ ฉะนั้นสรุปได้ง่ายว่ามันเป็นใบไม้ปลิวลงมาใส่ตักองค์หนึ่งได้เป็นเลข3องค์หนึ่งหรือว่ารูปหนึ่งเป็นเลข4แล้วมหาหลวงปู่ภาษาคนเบานี่เป็นเลข8 คือใบไม้เขียนงามงาม
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นบ่ถ่ายบ่ให้ถ่ายรูปเพิ่นเก็บไว้ไปบูชานะ
อืม
คนนั้นขอไปแล้วไปเก็บไปบูชา
ครับ
ส่วนว่าหัวหน้าหมู่เพิ่นได้เพิ่นว่ามีคนมาบอกล่ะจังซั่นล่ะ หัวหน้าหมู่หัวหน้าผู้เป็น47
อืม
48พรรษาเป็นหัวหน้าไปนำกัน เพิ่นก็เลยบอกว่า มาบอกว่า506กับ63พะนะ
อันนี้เป็นผีมาบอกบ่ครับ
เป็นคน เป็นเล่านอนหลับนี่บ่แม่นโตจริงเด้ไปว่านอนหลับว่าผู้มีคนมาบอกน่ะคนสงสัยผีล่ะ เจ้าที่เจ้าทางหั่นล่ะมาบอกบ่แม่นคนมาบอกเด้เป็นฝันว่าคนมาบอกอะนะแบบว่ามาหาเขา
อืม อ๋อฝัน
มากราบมาไหว้แล้วไปฝากเงินเด้อเด็กตัวนี้ละออกแน่นอนภายวันที่16ปะนะ ฉะนั้นก็เลยเป็นแนวทางเนาะ นะแนวทางไอ้ของพ่อเฮงผู้ใดฟังคัน
ครับ
ผู้ละคนยังสงสัยยังมีคือเก่าบอกก็มีคือเก่าละในน้ำสมุนไพรน้ำมันเลี้ยงผาแล้วครับเหรียญหลวงปู่สวงเด้อถ้าอยากได้ก็โทรมาคือเก่าละเบอร์เก่าก็062
ครับ
107
ครับ
6115
ครับ
062 107 6115เด้อโทรมาเก่าละเป็นไอ้สมุนไพรมันเลี้ยงผาหรือว่า ทางด้านจากเหรียญของหลวงปู่สวงปี36 37เด้อ นะฉะนั้นข้อที่จบนี้ขอให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนพิจารณาเป็นแนวทางจักสิออกบ่ออกก็ขอฟังไป
อืม
จะขอไอ้เจริญพร
ครับผมกราบนมัสการครับผม ตามที่ปู่ป่าช้านะครับ เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับ เกี่ยวประสบการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆ ที่เพิ่นได้ไปธุดงค์ แล้วก็ได้ประสบการณ์ต่างๆ เพิ่นได้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นไปธุดงค์ เพิ่นไปพักไปเซาอยู่นำดงนำป่า เพิ่นว่านั่งอยู่มีใบไม้หล่นลงมานะครับ หล่นลงไปตักของพระองค์ที่แรกนี่เป็นเลข 3 องค์ที่สองนี่เป็นเลข 4 ส่วนหล่นมาหาเพิ่นเนี่ย เพิ่นว่าเป็นเลข 8 นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงใบไม้ผลิเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยว่าให้พิจารณาเอา จะแม่นบ่แม่น จะใช่บ่ใช่ ส่วน 506 นี่เพิ่นว่าพระองค์ที่เป็นหัวหน้าทีมนะครับ หรือว่าผู้ที่มีพรรษากว่าหมู่นะครับ ที่เป็นหัวหน้าทีม ที่ได้ธุดงค์ไปนั่นนะครับ เพิ่นฝันว่ามีคนมาบอกนะครับว่า 506 กับ 63 เป็นแนวทางที่ปู่ป่าช้านะครับ เพิ่นเอามาฝากมาต้อนพี่น้อง FC แฟนช่อง ทางช่องของพ่อเฮง ให้ได้พิจารณานะครับ เกี่ยวกับแนวทาง ปู่เพิ่นก็อธิบายให้ฟัง เกี่ยวกับแนวทางนี่ พี่น้องก็คงสิพอเข้าใจนะครับเนาะ แนวทางนี่ก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิออกบ่ออก แต่ว่าเพิ่นได้มาเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟัง เพิ่นอยากเอามาเว้าสู่ฟัง ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง เกี่ยวกับแนวทางโชคลาภนะครับ ปู่ป่าช้า งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ แคปเอาไว้ถ้าเบิ่งนะครับ เฮาบ่มักบ่เป็นหยัง เฮาก็เบิ่งผ่านๆ ก็ได้นะครับ คันเฮาบ่มัก คันไปถืกกับตัวเลขในใจของเฮา หรือว่าตรงกับความฝันของเฮา เฮาก็ลองพิจารณารวมๆ ใส่กันเบิ่ง เกี่ยวกับแนวทางของปู่เพิ่น แคปเอาไว้เด้อครับเด้อ คันเฮาสิจับใส่นะครับ ก็สิมี 348 506 แล้วก็ 63 นะครับ 348 506 แล้วก็ 63 แต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นได้นั้น ได้จากคนละหม่องคนละอย่างนะครับ เพิ่นเอามาเว้าสู่ฟังทั้งสามชุด ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหน เลขทุกตัวมีสิทธิ์ออกได้ เป็นการคาดการณ์ไว้ เป็นการเอาเรื่องราวมาเว้าสู่กันฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อประสบการณ์ และก็บางท่านก็นำไปเป็นแนวทางในการพิจารณาเรื่องโชคลาภสำหรับผู้มักทางโชคลาภเนาะครับเนาะ ก็ตามที่ปู่เว้าก็บางเทื่อมันก็เข้า บางเทื่อก็บ่เข้า พี่น้องใช้วิจารณญาณเอานะครับ เอา ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน ให้อยู่ดีมีแฮง ให้โชคๆ กันหมาน ให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับเด้อ วันนี้ขอให้มีโชคกับแนวทางของปู่ป่าช้านะครับ ขอให้มีโชคลาภกับแนวทางที่ปู่เพิ่นนำมาฝากมาต้อนนะครับเด้อ จั่งมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ